ข่าวดีของผู้สูงอายุบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาประชุมเรื่องของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติคือมันมีเรื่องสำคัญที่ต้องชี้แจงก็คือเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับผมเรื่องของวันนี้ที่ประชุมเนี่ยเขาเห็นชอบให้จ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยโดย
อืม อ๋อ
ถ้าหากใครที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปีเนี่ยนะฮะ ก็คือจะได้
เพิ่มเงิน
จ่ายเพิ่มอีก100 บาท
อ๋อ
แต่ถ้ามีรายได้นะครับผม 30,000 บาท ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100,000 บาทก็จะจ่ายเพิ่มให้อีก50 บาทคือเดี๋ยวผมจะไล่หน่อยแล้วกันนะฮะว่าใครที่จะได้เงินประมาณไหนบ้าง
ค่ะ
60 ถึง 69 ปีเนี่ยก็คือจะได้600 บาทต่อเดือน 70 ถึง 79 ปีก็จะได้700 บาทต่อ1เดือน 80 ถึง 89 ปี800 บาทต่อเดือนและ90 ปีขึ้นไปก็จะได้ 1,000 บาทคุณก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่าแต่ละปีคุณได้เกิน 30,000 หรือไม่หรือไม่ถึง
ค่ะ
30,000 บาทก็คือถ้าไม่เกิน 30,000 นะพูดง่ายๆก็คือจะจ่ายเพิ่มอีก100 บาทแต่ถ้าเกิน 30,000 นะฮะแต่ว่าไม่ถึง 100,000 ก็คือจะเพิ่มอีก50 บาทส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐก็ยอมรับว่ามีการค้างจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเนี่ยเป็นเวลา4 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายนปี 63 วันนี้ที่ประชุมก็เลยมีมติจ่ายเงินย้อนหลังที่คงค้างอยู่เนี่ยที่มีอยู่ประมาณ4,700,000 คนทั่วประเทศนะฮะก็คือให้จ่ายเลยแล้วก็มีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 64 เนี่ยให้จ่ายเป็นเวลาเพิ่มอีกนะอีก1เดือนรวม6 งวดก็คือทำไม6งวดก็คือจะจ่ายเดือนเว้นเดือนนั่นเองตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ4,700,000
อืม
คนนะครับและอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าเป็นข่าวดีก็คือ ที่ผ่านมาเราเคยได้ยินการจ่ายเบี้ยอายุ พูดเบี้ย ผู้สูงอายุ เบี้ยผู้สูงอายุนะฮะมีการจ่ายซ้ำซ้อนซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหหลายกรณีมาก
ค่ะ
คือคนที่ได้เงินไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะ ก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ถามไปยังกฤษฎีกาก็ตอบกลับมาว่าจริงๆอ่ะมันสามารถดำเนินการได้นะคือถ้าผู้สูงอายุคนใดนะครับที่ ถูกแจ้งว่าจ่ายเงินซ้ำซ้อนแล้วก็มีการจ่ายเงินค่างวดเนี่ยคืนไปให้กับรัฐทางกระทรวงพาณิชย์จะจ่ายคืนให้ จะจ่ายคืนให้นะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทางด้านของผู้สูงอายุนะครับผมในอนาคตก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการมาชุดหนึ่งเพื่อพิจารณาให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนตามที่กฤษฎีกาแนะนำมานะครับผม คือถ้าจ่ายสมมติพูดง่ายๆก็คือถ้าทางภาครัฐจ่ายเงินคืนไปก็ถือว่าให้เป็นประโยชน์ของจำเลยแล้วก็ถ้าท่านใดที่จ่ายเงินคืนรัฐไปเพราะว่าถ้ามีคนแจ้งมาว่าคุณรับเงินซ้ำซ้อนเนี่ยเดี๋ยวทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะจ่ายเงินคืนกลับไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่คือไม่เอาอ่ะที่ซ้ำซ้อนที่คืนมาให้เอากลับไป
ใช่ ให้เอากลับไปตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่รับเบี้ยซ้ำซ้อนเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
15,000 รายทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีโครงการ
โอ้เยอะค่ะ
ชำระหนี้ให้กับผู้สูงอายุที่เป็นหนี้กองทุนผู้สูงอายุ ซึ่งเดิมเนี่ยจะกำหนดครบวันที่ 30 กันยายนเนี่ยคือที่ประชุมเนี่ยก็มีมติให้ต่ออายุการพักชำระหนี้ผู้สูงอายุต่อไปอีก 6 เดือน
ค่ะ
ถึงมีนาคมปี 2565 นะครับผมนะฮะก็นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็นี่ฮะข้อที่ 4 ที่ถือว่ากระทรวงพาณิชย์บอกก็คือเห็นชอบแผนปฏิบัติการผู้สูงอายุระยะยาวตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2580 นะครับ